สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคนไทยรักชาติทุกท่านครับ เรามาในนามรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยไทยใช่ไหมครับ ทำไมเราต้องมาในวันนี้ เพราะเรามีใจเดียวกันคืออึดอัดโว้ย ทำไมเราอึดอัดครับ เพราะว่าบัดนี้มีอริราชศัตรูอยู่บนแผ่นดินไทยแถวชายแดนไทยที่ไทยกัมพูชาใช่ไหม ช่วงนี้นะครับเราได้ยินคำว่าไส้ศึกน่ากลัวกว่าข้าศึกใช่ไหมครับ ข้าศึกเรายังรู้ว่าหน้าตาอย่างนี้ถือปืนมาอย่างนี้มันข้าศึกของเรา แต่ว่าไส้ศึกนี่มันน่ากลัวกว่าเพราะหน้าตามันเหมือนคนไทยใช่หรือเปล่า แต่ใจมันเป็นเขมรใช่ไหม แล้วไส้ศึกที่น่ากลัวที่สุดไม่ได้อยู่ที่สุรินทร์ไม่อยู่ที่ศรีสะเกษอุบลบุรีรัมย์ไส้ศึกที่น่ากลัวที่สุด อยู่ในทำเนียบรัฐบาลครับพ่อแม่พี่น้อง ทหารเขากำลังปกป้องประเทศชาติอยู่ดีๆนะครับมีไอ้หมูตอตัวหนึ่งมันสมสารในมาเลเซีย ประกาศเจรจาหยุดยิงอย่างไม่มีเงื่อนไขไอ้บัดซบ ไอ้ไส้ศึก ผมถึงประกาศแต่แล้วแต่แรกเลยว่าไม่ยอมรับการเจรจาของไอ้คนนี้ ผมเชื่อว่าถ้าพวกเราอึดอัด คนที่อึดอัดมากกว่าพวกเรา คือทหารตำรวจแถวชายแดนใช่ไหมครับ เขาอุตส่าห์เสี่ยงชีวิตนะครับ เสี่ยงชีวิตเสี่ยงลูกปืนเสียแขนขา เพื่อจะปกป้องอธิปไตยไทย อยู่ๆมันก็ไปเจรจาหยุดยิง ทหารก็บอกว่าอะไรกันวะอีหยังวะ มีอย่างที่ไหนเรากำลังลุกไล่อริราชศัตรูออกจากแผ่นดินไทยมันบอกว่าปิดสวิตช์เดี๋ยวนี้ทหารถ้าทำได้เขาบอกว่ากูไม่ยอมเว้ย พี่น้องก็ไม่ยอมใช่ไหมครับ งงใช่ไหม บอกว่าจะไปเจรจานะครับตอนแรกจำได้เลยตอนที่อยู่ที่ดอนเมืองเนี่ยบอกว่าจะไปให้ เขมรเนี่ยยอมรับใช้แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น ผมเนี่ยงงเลยบอกมึงเอามาจากไหนวะมันก็ประกาศอยู่เปล่าๆว่ามันจะใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนใช่หรือเปล่า แต่ผมเชื่อว่างานนี้มีเบื้องหลังแน่นอนเพราะว่าอะไรครับพี่น้องดูรูปวันนั้นหลังจากที่เขาพูดกันเสร็จนะ ไอ้ที่ถ่ายรูปนะ คนกลางคือใคร อันวาอิบราฮิม มันเพื่อนแมวใช่หรือเปล่า มันตั้งทักษิณเป็นที่ปรึกษาด้วยนะครับ ที่ปรึกษาอาเซียนที่ปรึกษาประธานอาเซียนแล้วคนซ้ายใครคุณมาเด็ด ก็ลูกเพื่อนทักษิณใช่หรือเปล่า ไล่คนขวาเนี่ยที่เป็นรักษาการนายกไทยเนี่ย มันก็ขี้ข้าแมวใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมขอประกาศว่าไม่ยอมรับการเจรจานี้ และเมื่อเจรจาเสร็จแล้วปรากฏว่า กัมพูชาหยุดยิงหรือเปล่าครับพ่อแม่พี่น้อง มีข้อตกลงเจ็ดข้อผมนับได้มันฝ่าฝืนไปแล้วสามข้อครับพ่อแม่พี่น้อง เรื่องที่หนึ่งมันบอกว่าให้หยุดยิงโดยมีเงื่อนไขพวกมันยังยิงอยู่ใช่ไหม ข้อที่สามนะครับข้อที่สามบอกว่าไม่ให้เสริมยุทโธปกรณ์มันก็ยังเสริมยุทโธปกรณ์ใช่หรือเปล่า ดูอย่างง่ายๆแถวปราสาทตาควายนะ มีกับระเบิดเต็มไปหมดใช่ไหมครับ ข้อที่สี่ห้ามเคลื่อนย้ายกำลังมันก็เคลื่อนย้ายกำลังกันอย่างโคมโคมใช่หรือเปล่า ไอ้อ้วนภูมิธรรม ในเมื่อไปตกลงไว้ว่าจะหยุดยิงโดยมีข้อตกลงเจ็ดข้อตอนนี้ฝ่าฝืนไปสามข้อใหญ่ตอนนี้ห้าวันผ่านไปแล้ว ขอถามว่า เมื่อไรจะยกเลิกข้อตกลงหยุดยิงนี้ ผมเชื่อว่าพี่น้องทหารฐานของเราที่ชายแดน กำลังบอกว่า ช่วยยกเลิกข้อตกลงนี้หน่อย เพื่ออะไรครับเพื่อว่า ทหารหารทั้งหลายจะได้ปกป้องแผ่นดินไทยอย่างเต็มที่ใช่ไหมครับ ขอบอกว่าตอนนี้นะครับสิ่งที่ภูมิธรรมไปเจรจาที่มาเลเซียเหมือนกับเอาโซ่ตรวนไปผูกมือผูกเท้าทหารไทยอยู่ใช่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นพวกเรามาเพื่อที่จะประกาศเอาโซ่ตรวนออกจากมือออกจากแขนออกจากเท้าทหารไทยเดี๋ยวนี้ไอ้ภูมิธรรม มีอย่างที่ไหนเขาจะ ลุกไล่ไล่กัมพูชาให้ออกจากแผ่นดินไทยปรากฏว่าไอ้ไส้ศึกในทำเนียบรัฐบาลมันบินไปมาเลเซียประกาศหยุดยิง เอาโหมาเลยโหภูมิธรรมเลย ดังเอก แล้วถ้าเกิดกัมพูชาไม่หยุดยิง และมีการสูญเสียอีก แล้วภูมิธรรมและรัฐบาล ยังไม่ ประกาศยกเลิกข้อตกลงหยุดยิง เราควรจะทำยังไงดีครับ ไปโห่ดังๆที่หน้าทำเนียบรัฐบาลดีไหม พี่น้องครับ สี่สิงหานี้ คือเดดไลน์วันสุดท้ายที่ศาลรัฐธรรมนูญประกาศว่า จะให้ นายกแพทองธาร ยื่นคำให้การเป็นวันสุดท้ายใช่ไหม นี่ก็รอมานานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นศาลรัฐธรรมนูญครับ ช่วยตัดสินไวๆด้วย ถ้าเกิดตัดสินว่าให้แพทองธารทำหน้าที่อยู่ เราก็จะไปดูน้ำหน้าแพทองธารที่หน้าทำเนียบกันดีไหมครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ถ้าเกิด ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่า ไม่ให้แพทองธารผู้ทรยศชาติในคลิปฮุนเซน เราก็จะรอดูว่านายกคนใหม่จะทำหน้าที่ยังไงใช่ไหมครับ เราจะยื่นเงื่อนไข กับนายกคนใหม่ว่า ท่านต้องทำหน้าที่ปกป้องประเทศชาติใช่ไหม ถ้าไม่อยากเป็นนายกที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคนขายชาติก็ต้องไม่ทำเหมือนรัฐบาลอุ๊งอิ๊งใช่หรือเปล่า พี่น้องครับ ในอีก วันที่สี่เหมือนกันผมไม่แน่ใจว่าจะเลื่อนหรือเปล่านะครับ พลเอกณัฐพลนาควานิชมีข้อตกลงว่าจะไป ประชุมเจรจากับกัมพูชาอีกแล้วนะครับ จี บี ซี General Border Committee พลเอกณัฐพลครับท่านต้องทำหน้าที่ แทนคนไทยทั้งมวล เอาความเสียหายของประเทศไทยคนไทยและทหารไทย เอาไปบอกกัมพูชาว่ามึงต้องหยุดยิงเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่หยุดยิงผมเสนอว่าทหารไทยยิงมันเลยประกาศออกแกศึกยิงมันเลย ช่วยส่งเสียงให้ทหารไทยหน่อยนะครับ ทหารไทยโซ่โซ่ทหารไทยโซ่โซ่ทหารไทยโซ่โซ่แล้วพบกันใหม่ครับพ่อแม่พี่น้องครับขอบคุณมากครับ